เฮ้ยวุ่นวายเหี้ยอะไร
อะไรผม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 แค่นั่งอยู่เฉยๆครับพี่พี่จะมาทำอะไรผมไม่ได้นะ
ใจเย็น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 ไม่เอาไม่เอา อยู่เฉยอยู่เฉยไม่เอาไม่เอา
เอาอะไรอ่ะไม่มีดอก กูจะเลือก
Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d bro. Come on z my d. Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d bro. Come on z my d.
ไม่ตบไม่ตีก็ไม่ดีขึ้นเลย พูดพร่ำปากแฉะเดี๋ยวกูตบแม่งเลยทำเพลงออกมาก็ขยะเช่นเคยชัดเจนรอบนี้มึงได้เป็นเช่นเลยแรปเปอร์อย่างมึงไม่มีใครถามหาเพราะชื่ออย่างมึงได้ขึ้นลานประหารอยากทำทรงเหมือนเป็น p9d เหมือนชื่อเพลงนั้นนะไอ้หน้าส้นตีนนะทำมันจะบุกเข้ามากราดยิง พอมึงจะเอามึงก็สั่นจริงไหนล่ะครับปืนที่จะจ่อยิงคำที่มึงถมแม่งน้ำลายจริงจับเจ็บพอเข็ดพอและก็เขย่าพอจัดไปเลยครับตามสั่งไม่ต้องรีรอและ track นี้กูเอา Rhyme มาโชว์อย่าคิดว่ามึงเก่งให้มึงเลิกมโน
D D D D. Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d bro. Come on z my d. Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d bro. Come on z my d.
เอเอเอโคตรกากปัญญาอ่อนกูไล่พักผ่อนไปกี่รายและควรพักก่อนควรนอนก่อนพ้นดูจากทรงคงไม่ไหวและเย็นๆก่อนเบาๆหน่อยแล้วก่อยๆก็จะฟังละเองคิดจะลองอย่าเป็นเลือดจะมันนองศพมันเป็นกองเพลงมึงนะมันโคตรที่จะเฟกไอสัตว์เอามันไปเก็บดิเย็ดแม่ก็ประวนส้นตีนหน้าสูบธรณีมันก็คือเจมดีเสลออยากจะเสนอหน้าดูทรงไม่เข้าท่าแต่มันเสือกอยากดิดคงคำไม่ค่อยจะสร้างสรรค์โถไอหน้าหมูหันอย่ากูดีดออกดิดเลยไอสัตว์และมึงก็โง่ไปยันพ้องช่างแม่งละกันกูจะเติมบ้องแน่นอน track นี้กูจะมึงด้องแพ็กลามสับโปทำมึงสะดุ้งและปิ้นป้อนอ๋อขนาดต้มโจ๊กมึงยังไม่เอาน้ำเท มึงปัญญาอ่อนนี่เอง
Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d bro. Come on z my d. Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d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 . Come on z my d bro. Come on z my d.
ทุย
เจอหน้ากูแล้วไม่ว่าเย็ดแม่เดี๋ยวกูยิงเหมามาให้หมดให้มึงฟรีมาทั้งแก๊ง
โอ้โหเฮียบอกว่าจะให้ฟรีเดอร์แกงกูคนเดียวก็เก็บแหลกแดกขาดแล้วมั้งไอสัตว์เออแล้วมีอีกอย่างนะไอสัตว์เย็ดแม่มึงไปฟังมึงฟังฟังฟัง
ด่าคนอื่นแล้วไม่ดูตัวเองมึงมันโง่ทั้งเรื่องบิดทั้งเรื่องเพลง
โอ้โหเป็นมึงหรือเปล่าล่ะครับคุณพี่คุณพี่โง่หรือเปล่าครับคุณพี่อ่านคอมเมนต์บ้างหรือเปล่าครับเออไอเฮียแล้วบอกอีกอย่างนะบอกว่าเพลงไม่มีอะไรนะอะไรนะ
เพลงของมึงถามจะมีใครฟัง
เช็ดแค่ไอสัตว์เพลงกูไม่มีใครฟังไอสัตว์ว้าวเพลงกูสามหมื่นวิวแล้วครับไอสัตว์ไปดูได้เที่ยวมึงในคนละนุ่นเลย
หลังจากนี้มึงอย่ามายุ่งกับกูนะพวกมึงอ่ะทั้งหมดทั้งแก๊งเลยสัตว์
โอเค เฮ้ยเฮียพวกกูไม่เคยยุ่งกับมึงมาก่อนเลยนะเว้ยเอาจริงมึงอ่ะเป็นคนแบบว่ากระตุกหนวดเสือเองเปล่าวะไอ้เฮีย พูดไม่คิด
ท่องเอาไว้แล้วก็จำใส่ใจ จี โอ บี motherfucking good.
นั่นแหละชื่อพ่อมึงไอ้ควาย